Sorry ass DJ.
ครับท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ถนนเส้นนี้ครับเป็นถนนที่ผมจะมาเก็บขยะนะในวันนี้นะครับ อยากให้ดูนะครับว่าให้ดูก่อนว่ามีขยะมากน้อยแค่ไหน เช้าๆแบบนี้ ตอนนี้มันน่าจะสายแล้วนะครับ แต่วันนี้เตรียมตัวมาดีครับ เตรียมตัวมา ก็ มีอุปกรณ์ครบนะ วันนี้จะมีถุงมือนะครับ มีรองเท้านะครับ มี ถุงที่ใหญ่ขึ้นนะก็ เราลองดูกันเนาะว่า ขยะเส้นนี้มันจะเยอะแค่ไหนนะครับ แต่บรรยากาศก็น่าจะปลอดภัยกว่าไอ้คราวที่แล้วนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ มันเป็นถนนแคบก็จริงนะครับ แต่มันก็ยังมีหลายทางที่กว้างอยู่นะครับ แล้วก็ รถก็ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะฮะ ก็น่าจะพอ ทำงานได้สะดวกหน่อยนะครับ แต่เอางี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนมีขยะมากแค่ไหนนะครับ ตัดสักนิดหนึ่งนะไปดูขยะว่าเนี่ยมันอยู่ตามไหลทางที่พูดมาเนี่ยจริงไหมว่ามันเยอะจริงไหมนะครับ ลองดู จะหนักใจแค่ไหนยังไงจะเยอะแยะแค่ไหนเราก็เก็บครับผมไม่เป็นไรเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ดูนะครับดูนะครับไล่ไปเดี๋ยวไล่ไป นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ แต่ไม่รู้จะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่า ถุงก็มีจำกัดแล้วก็ระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะฮะ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่เป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ต้องใช้เวลานะครับในการเก็บสักเล็กน้อยนะฮะ นี่ขนาดเข้าไปข้างในนี่ไม่เห็นข้างในนะครับถ้าดูลึกๆเข้าไปข้างใน นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่ ลึกๆเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็น ไล่ไปอย่างเงี้ย รถใหญ่มาครับ พักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ แต่วันนี้เตรียมตัวมาดีนะครับ เห็นไหมตลอดระยะเส้นทางนะครับ ที่มันแบบว่าที่เราเห็นกันเนี่ยคือ อยากจะ ขอร้องนะครับ ขอร้องนะครับ ว่าอย่าทิ้งกันเลยดูสิครับ มันไม่สวยงามเลยไม่น่าดูเลยนะครับ มัน สกปรกจังเลยอ่ะ ดูสิ แล้วผมจะเก็บหมดไหมนี่ ทำไงให้หมดมันเป็นเหมือนกองขยะย่อมๆครับ ที่ทิ้งๆกันอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเก็บจริงๆน่ะเก็บไม่หมดหรอก นอกจากที่จะแบบเก็บมากองให้ทุกคนดูว่า มันเยอะแค่ไหนนะครับ ก็อยากจะให้หน่วยงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยมีขยะดีไหมผมสังเกตดูเราไม่ค่อยมีขยะเลยนะครับไม่มีถังขยะให้เขาทิ้งมั้งครับ คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับนี่ผมเดินมาเป็น เกือบ200 เมตรแล้วนะ เห็นไหมฮะมันมีตลอดทางฮะ มีตลอดเส้นทางเลยคิดดูมันไกลแค่ไหนดูสิจากนู้น นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เรากินแล้วเราเก็บไปทิ้งที่ขยะดีไหมครับ ว่าน่าจะดีกว่านะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปสักนิดนึงที่รถ เห็นมาที่ผมเดินมาเนี่ยรถอยู่นู้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาอุปกรณ์ในการเก็บมาก่อนนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ นี่ซ่อนอยู่ในหญ้าเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับมันซ่อนอยู่ในหญ้าอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะเก็บยากนิดนึงนะครับ เต็มไปหมดเลยฮะ อะไรก็ไม่รู้ นะครับ ยอดเลยครับ เนี่ยแค่ระยะของรถของผมนะครับประมาณ200 เมตรนี่ก็ ค่อนข้างที่แบบเยอะมากแล้วครับ เนี่ยโอ้โห เราเคยบอกว่าประเทศอื่นเขา สกปรกเนาะ <laughs> อันนี้แค่แบบประมาณระยะแค่200 เมตรของเรานะครับ ก็อยากจะรณรงค์นะครับ ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับ เก็บขยะไปทิ้งที่ถังขยะเถอะเห็นแล้วนะครับว่าขยะ บ้านเราเนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับก็อยากจะ ชวนให้ทุกคนนะครับมาทิ้งขยะลงถังขยะดีกว่านะครับหรือว่าวอนให้หน่วยงานนะครับมีขยะ เพิ่มขึ้น เพื่อสะดวกต่อการทิ้งนะครับ แล้วก็มีการคัดแยกขยะหรืออะไรก็ช่างนะครับแต่ว่าขอให้มันอยู่ในถังขยะก่อนเถอะ ถ้ามันไม่อยู่ในถังขยะมันอยู่ตามริมทางแบบนี้มันก็มีปัญหาแบบนี้ฮะมันเยอะมากนะครับอยากจะรณรงค์นะครับขอเชิญชวนทุกคนนะครับช่วยกันนะครับปลูกฝังเด็กๆครับสำคัญมากเพราะว่าเด็กๆเป็นอนาคตของชาตินะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเก็บขยะกันดูนะครับว่ามันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เดี๋ยวอยากจะ ขอกำลังใจนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจก็ขอ ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเอาละครับเดินมาก็ค่อนข้างไกลนะครับหมุนให้ดูนิดนึงนะฮะรถอยู่ทางนู้น นะครับ ตรงนู้นนะครับก็เดินมาค่อนข้างไกลพอสมควรแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวกลับนะครับ เมื่อเก็บตรงนี้เสร็จเราก็จะเลี้ยวกลับนะครับเลี้ยวกลับไปที่รถนะฮะแล้วเลยรถไปหน่อยเลยรถไปทางนู้นนะครับแล้วก็วกกลับมาที่รถแล้วเอาขยะไปทิ้งนะครับ เหตุผลทำไมเราถึงต้องใช้ ไม้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราเก็บขยะเนี่ย ถ้าเราก้มลงไปเก็บเนี่ย ก้มลงก้มลงก้มลง มันทำให้เมื่อยนะครับ มันไม่ไหวนะฮะใช้ไม้แบบนี้ฮะไม่งั้นนะไม่ไหวแน่นะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับมันยังไม่เสร็จภารกิจยังไม่เสร็จนะครับ มันมีรถเข็นอยู่ตรงนู้นนะฮะจอดไว้เพราะว่า เพราะบังเอิญเนี่ยเวลาเขาทิ้งอย่างนี้เลยครับเนี่ย ทิ้งแบบนี้มาเลยมีถุงก็ดีเลยผมก็เลยเอาถุงเนี้ยมาเก็บต่อนะครับจอดรถไว้จอดรถเข็นไว้ตรงนู้นนะครับไปกันต่อนะครับ บรรยากาศทุ่งนายามเช้าที่พิจิตรนะครับ นี่เขียวชอุ่มครับที่นี่ทำนากัน3 ที 4 ทีนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับบรรยากาศสวยงามทีเดียวนะฮะ ใครอยากมาเที่ยวพิจิตรเชิญนะครับ
มาดูนะครับ
มันมีขยะอยู่ที่อยู่อันนึงครับที่แบบว่ามีการทิ้งแบบเยอะมากนะครับไม่รู้มันเป็นผ้าอ้อมหรือเป็นของบริษัทไหนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยมันนะครับ เนี่ยนะฮะไม่ใช่อันนี้เนี่ยนี่เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนมีภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาเกาหลีหรือภาษาจีนเนี่ยฮะ น่าจะเป็นภาษาจีนนะครับเนี่ยครับนี่กล่องที่หนึ่งนะครับ เยอะมากแล้วมันจะมีข้างล่างอีกนะครับยังไม่ได้เอาขึ้นมานะครับไม่ไหวมันเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ไปดูกองที่สองนะครับเขาจะทิ้งแบบจุดห่างๆกันนี้ครับเหมือนแบบว่า เหมือนไม่อยากให้ผิดสังเกตอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มีนะครับ อันนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยเหมือนเป็นผ้าอ้อมนะฮะ นะครับ มาดูกองที่สามครับ นี่กองที่สามนี่เยอะเลยนะฮะเยอะเลยไม่รู้ของบริษัทไหนนะครับเนี่ยเหมือนเป็นผ้าอ้อมเนี่ยมีภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหมฮะ โอ้โหเยอะทิ้งแบบ ไม่รู้หรือว่าของ โรงพยาบาลไหนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะผ้าอ้อมมันเยอะขนาดนี้มาดูกองที่สี่นะ กองที่สี่จริงๆมันน่าถ้าเห็นสังเกตเนี่ยเล็กๆข้างๆทางนะมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะเห็นไหมฮะ กองที่สี่นะอันนี้ผมยังไม่ได้เอาขึ้นมานะขึ้นไม่ได้นะครับมันยากนะครับ มันเข้าไปลึกๆนะครับมาทิ้งอย่างเงี้ยเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมเห็นไหมมันฝังอยู่ในหญ้านะครับแสดงว่าทิ้งเยอะโอ้โหดูข้างหลังสิครับ ดูข้างหลังสิครับดูข้างหลังสิครับโอ้โหโอ้โหนู่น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 เห็นไหมฮะไกลๆนั่นเห็นไหม โอ้โอ้นี่โอ้โอ้ย โอ้ยเต็มไปหมดเลยนี่โอ้โหโอ้โห โอ้โห ว้าว นะฮะนี่เหมือนเดิมแล้วนี่มีภาษาจีนเกาหลีญี่ปุ่นอยู่เหมือนเดิมครับ เอาครับนี่กองที่ห้านะฮะนี่เดินมาอีกประมาณ100 เมตรเห็นไหมฮะโอ้โหเอ้ยนี่โอ้ยนี่โอ้โห กองที่ห้าครับ นี่ภาษาจีนญี่ปุ่นเหมือนเดิมฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะโอ้โห
นู่นนู่นไปนู่นเลยโอ้ เยอะและใหญ่มากนะครับเป็นมหึมาเลยนะฮะ สุดยอดเลยฮะนี่กองที่6อ้าว ดูกองที่6เอา ดู นะครับ ดูนะครับเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกันเลย นั่นโอ้โหนี่มันซ่อนอยู่ในป่าเห็นไหมฮะซ่อนข้างในข้างล่างเห็นไหม โอ้โหเต็มหมดเลย ขอโทษแล้ว กองที่7ครับโอ้โห ตื่นเต้นจังเลยแต่มันเยอะมากครับเห็นไหมนู่นเห็นไหมฮะ เห็นไกลๆถุงเหมือนเล็กนะฮะแต่เข้าใกล้ถุงใหญ่เห็นไหมฮะเหมือนเดิมเลยฮะเหมือนผ้าอ้อมเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม คิดดู7 8กอง9กอง10กองฮะคิดดูแล้วมันเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้โหดูสิครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง รถเข็นผมอยู่นู่นนะ แต่ไอ้สิ่งที่แบบว่าเก็บไม่ได้เลยเนี่ยคิดดูอ่ะกองใหญ่ๆเลย 3-4 กองเนี่ยฮะ1 2 3 4ด้านนับไปเอา คือรถเข็นไม่ได้ครับ ต้องวางกองอย่างเงี้ยฮะกองไว้ไงครับไม่ทราบว่าจะมีใครมาเก็บหรือเปล่านะฮะแต่ก็ คืออยากให้รู้ว่าทุกคนตระหนักนะครับว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับอันนี้นี่คือขากลับผมนะ <laughs> ไม่ไหว เหนื่อย นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงเก็บอีกสักนิดนึงก็ผมก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับทำคลิปได้แค่นี้ก่อนแต่ก็อยากให้ทุกคนรณรงค์นะครับฝากเด็กๆด้วยนะครับสำคัญมากอนาคตของชาตินะครับให้ เก็บขยะให้หน่อยนะครับช่วยกันเก็บไปทิ้งที่บ้านนะครับคิดดูสิมันเยอะแค่นี้ขนาดเนี้ย4กองใหญ่ๆคิดดูสิถ้าเทียบกับสเกลตัวผมกับกองข้างหน้านี่เลยนะคิดว่ามันจะใหญ่ไหมอ่ะนะครับอันนี้เก็บให้ดูนะครับว่าถ้ามันกองไว้มันจะเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเราไม่ช่วยไม่ร่วมมือกันนะครับครับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือเราก็เก็บในระยะ ถ้าไปกลับนี่น่าจะ200 เมตรได้นะครับถ้าไปกลับนะครับมาถึงที่ที่ผมเริ่มต้นนะครับสังเกตได้ว่าพอมันไม่มีนะครับขยะนะครับมันก็จะสวยงามครับสวยงามแล้วมันก็ ดูสะอาดตานะครับเส้นทางของเราก็ดู มันมองไปแล้วมันสวยฮะมันแบบมัน ไม่เป็นมลภาวะด้วยนะครับ มันไม่เป็นมลภาวะอ้าวข้ามถนนดีกว่ารถเยอะนะครับ ส่วนอันนี้ฮะตะกี้ได้ดูไปแล้วเนาะประมาณสัก โอ้โหเป็น10 กองนะฮะ นะครับเนี่ยขนาดว่าผมเก็บไม่ได้นะเพราะว่าเอาขึ้นมากองไว้ข้างบนดีกว่าเผื่อบางทีมีหน่วยงานหรือ องค์กรไหนมาเก็บไปต่อนะครับเอาไปทิ้งนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้รู้ด้วยว่าต่างคนต่างทิ้งเนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับอันนี้แค่เก็บขึ้นมาแค่4กองนะครับแล้วหลังจากเนี่ยพอหันกลับไปอีกยาวอีกหน่อยนึงนะครับอันเนี้ยจริงๆแล้วเป็นอีก6-7 กองเลยนะครับที่มันแบบเยอะมากนะครับ ผมเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับเพราะว่า มัน พื้นที่มันจำกัดนะฮะ พื้นที่ในการที่จะแบบ ถุงผมก็ไม่เยอะไม่มากขนาดนั้นแล้วก็รถผมก็ไม่ใช่แบบ เพื่อรถสำหรับเก็บขยะโดยตรงนะฮะ ต้องแบบ เก็บพอที่จะเก็บได้นะครับเพื่อให้เห็นนะครับ ไอสิ่งที่ยังไม่ได้เก็บนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับก็น่าจะดูได้เห็นไปแล้วในกองที่6 7 8 9 10นะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เราเก็บไปแล้ว โอ้ยรถเยอะ เนี่ยมันเก็บไม่ได้ครับเนี่ยมันเก็บไม่ได้เห็นไหม ไอ้มันเก็บไม่ได้นะครับ เดินมา เรื่อยๆครับ เนี่ยมันก็เก็บไม่ได้เห็นไหม ก็เก็บไม่ได้ มันเยอะครับเนี่ยมันลายทางไปเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเก็บไม่ได้ครับ ไม่ได้เลย เห็นไหม เยอะแค่ไหนนะครับ เก็บไม่ได้ยาวมากอุ้ย มีแต่แบบผ้าอ้อมนั่นเลยเนี่ยเห็นไหมฮะผ้าอ้อมนั่นเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมฮะ มันเก็บไม่ได้นะครับมันเยอะมาก อันนี้ที่เห็นนี่อยู่ข้างในนู้นอีกนะในป่านู่นอีกนะนู่นนะข้างในเลย นะครับเก็บไม่ได้นะครับ อันนี้เล็กๆน้อยๆนะพอได้แต่ว่าถุงผมมันเต็มแล้วนะครับไม่สามารถเก็บได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ชอบกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อกำลังใจให้กันหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูเส้นทางอื่นต่อนะครับอาจจะเส้นนี้แหละแต่เส้นนี้ยังไม่หมดครับอีกเยอะมากนะครับก็เก็บเส้นนี้ไปก่อนนะผมว่าเป็นอาทิตย์แหละกว่าจะได้เก็บแต่ผมก็ไม่ได้มีเวลาเก็บมากนักนะครับ สวัสดีครับ